มาเลยนะครับ เหมือนแบบสภาพไม่ได้ โอเคไหมวันนี้ท่านต้องพยายามปรับตัวเองหน่อยได้ไหมครับ ผู้นำที่ดีจะต้องมีพื้นฐานเหล่านี้ถ้าท่านวางพื้นฐานที่ดี ผมเชื่อว่าท่านจะสามารถไปสู่อีกขบวนการหนึ่งได้ และที่สำคัญที่สุดจะต้องยืนอยู่ในจุดหนึ่ง เขาเรียกว่าในจุดของความเชื่อความเป็นผู้นำของท่าน อย่าให้ใครมาหลอกความเป็นผู้นำท่าน จริงๆท่านคือผู้นำ ผมใช้เวลากับการเปลี่ยนแปลงนะครับ กับหลายๆอย่าง ผมรับไม่ได้กับสิ่งที่ผมจะต้องมายืนอยู่ตรงนี้ แต่วันหนึ่งชีวิตดันมายืนอยู่ข้างหน้าสุด จากเมื่อก่อนอยู่เลยครับ หลังสุด เราต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องต่อเนื่อง ท่านรู้ไหม ผมกลัวไม่ ผมกลัวคนขี้อายอันดับหนึ่งนะครับ พี่ชายผมนี่นะครับ ไปรับขนมปังมาขายหลังรามช่วงปิดเทอม ให้ผมไปขาย ว้าว ผมบอกคิดได้ไงนะครับ ผมบอกคิดได้ไงเนี่ยฮะนะครับไม่เอาไม่เอานะครับ แกบอกถ้าไม่ไปไม่ได้นะ ถ้าไม่ไปไม่ให้กินไม่ให้ทำบอกโอ้ไม่กินก็ไม่กิน โอเคไหมครับ ก็คนมันไม่ชอบอ่ะ โอเคไหมเราปฏิเสธแกก็ไป แกก็ขาย แกก็ด่าผมทุกวันนะครับ ผมไม่ไปช่วยแกขาย แต่ว่าขายหมดผมขายไม่หมดผมขอกินแค่นั้นเองนะครับ คือเราปฏิเสธมาตลอด แต่ไม่รู้ไหมวันหนึ่งกลับมายืนอยู่ข้างหน้าได้ สาเหตุที่ยืนอยู่ตรงนี้ได้ เนื่องจากว่าอะไรหลายๆอย่างที่บีบคั้นเราที่เราจะต้องเปลี่ยน ถ้าเรากล้าเปลี่ยน ท่านจะเห็นการใหญ่เกิดขึ้นท่ามกลางชีวิตท่าน โอเคไหม แต่วันนี้หลายคนทำงานเปลี่ยนไม่ได้ เพราะท่านไม่กล้าเปลี่ยน งั้นท่านก็เลยอาจจะต้องยืนอยู่ในจุดที่อยู่อย่างเดิมๆไปอีกนานแสนนาน ผมเปลี่ยนเร็วมาก วันหนึ่งผมมีโอกาสได้เจอเพื่อนผมนะครับ เขาก็เรียนไม่ได้มากมายอะไรมากมาย แต่ทำไมรายได้มันเยอะจัง ทำไมชีวิตเขาหาเงินได้มากกว่าผมนะครับ ผมก็ทำงานก็น่าจะโอเค แต่ทำไมหาเงินได้น้อยมาก นั่นแปลว่าวันนั้นน่ะจุดเปลี่ยนเกิดขึ้น ผมก็เลยถามว่าโจ้ทำอะไรนะครับ เขาบอกโอ้ไป direct sale ขายของอย่างงู้นอย่างนี้ ผมก็โอ้โหทำไมมันได้เงินเยอะวะ เดือนหลายหมื่น ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนนะครับ โอ้โห พี่น้องเวลาเราไปอะไรที่ท่านไม่คุ้นเคยเลย และเวลาท่านจะก้าวไปสิ่งใหม่ เหมือนวันนี้ท่านกำลังเดินมาในตำรวจเมือง ท่านจะไม่คุ้นเคยอะไรเลยสักอย่าง กำลังปรับตัวหมดนะครับ แต่สำคัญที่สุดการปรับตัวทั้งระบบจำเป็นไหมครับที่เราเองจะต้องเรียนรู้อย่างทั้งระบบจำเป็นไหมครับจำเป็นนะครับ ผมเองนะครับอีโก้ผมเยอะมาก เพราะว่าผมไปโอ้ผมก็โอ้ทำไมเราจะต้องมาแต่พอถึงเวลาผมบอกอ้าวไหนไหนงานให้ทำอ๋อต้องรบกวนฮะไปอบรม3วันก่อน แล้วก็ต้องไปฝึกปิ้งขนมปังนะครับเราจะต้องผมขายอะไรเหรอครับบริษัทนี้เขาบอกว่าขายเตาปิ้งไร้ควัน ท่านเคยเห็นเตาปิ้งไร้ควันไหมและงานบริษัทนี้คืออะไรไหมท่านจะต้องทำแพนเค้กให้เขากิน นะครับ งานนี้เคยทำไหมเนี่ยชีวิตเราไม่เคยทำแพนเค้กต้องไปฝึกทำแพนเค้กก่อนนะครับ ก็คือตีไข่กับแป้งให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปปิ้งในเครื่องนี้แล้วก็เขาจะให้อุปกรณ์เราก็คือกระเป๋านะครับกับเตาปิ้งไร้ควันอันหนึ่ง แล้ว8 โมงปุ๊บต้องวิ่งขึ้นรถกระบะเขาจะพาเราไปปล่อยตามบ้าน โอ้โห ชีวิตเป็นไง อยู่ออฟฟิศดีๆ ไม่ว่าดีนะครับกำลังเพราะมองว่าเขาหาเงินได้มากกว่าเรา แต่ลืมไปดูว่าพื้นฐานเขาอะกว่าเขาจะได้อย่างเงี้ย วันนี้เขาอาจจะไม่ได้ผมอาจรู้จักกับเพื่อนเพื่อนเป็นผู้จัดการเขตที่นี่อยู่ๆเขาคงไม่ให้ผมไปเป็นผู้ช่วยผู้จัดการหรอกถูกไหมครับเขาก็ต้องเอาผมไปฝึกตั้งแต่เบสิกยันขึ้นใหม่ๆวันนี้ลืมถามเขาว่าให้ไปอยู่ตำแหน่งอะไรนะครับ ดันไปอยู่เป็นอะไรครับ คนขายเหมือนกับเขาเลย เราก็เริ่มนับหนึ่งเหมือนกันนะครับ วันนี้พี่น้องมาที่นี่นับหนึ่งไหมครับ หนึ่งเหมือนกันนะครับ อดทนนิดหนึ่งการนับหนึ่งโอเคไหมครับ เดี๋ยวมันจะมี2และ3และ4ถ้าเราไม่กล้านับหนึ่งท่านจะไม่มี2อะไรเลยโอเคไหมครับ วันนั้นผมตัดสินใจนับหนึ่งแต่นับแบบผะอืดผะอมอ่ะท่านเข้าใจไหมเพราะมันไม่ใช่ feel เรานะครับ โอ้ยเอายังไงดีเนาะจะรอดไม่รอดเนาะทำไปนะครับ1 เดือนพี่น้องรู้ไหม มันมีการ anti อยู่ในหัวตลอดเวลา1 เดือนขายไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียว เพราะอะไรครับ เรายังคิดว่าโอ้โหเรามันไม่น่าจะมาต้องขนาดนี้นะชีวิตเรา เราน่าจะถอยไปก้าวหนึ่งเราก็พอจะได้นะคือเราคิดตัวเองผมได้ขอบคุณผู้จัดการผม